ครับวันนี้เราจะมาพาไปดู pitbull กินกล้วยน้ำว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ขยับขยับ
อ้าว
ดูอยู่อ่ะ
นี่ครับ ตัวเดียวในโลก
เดินเวียนไปเวียนมา
หมาฝรั่ง
พี่บูพี่บู
พี่บูกินกล้วย
ได้ข่าวว่ากินหมดเป็นหวี
แต่ให้กินเองไม่ค่อยกินนะ ต้องแหกให้
กินวันนั้นมันยังไปหลอยกินที่หวี
มันปอกเอง
ตัดมา
เหรอ
เป็นร้อยกินที่หวี
อ้าว
อร่อยไหมเฮง
ไหล
เหมียวไปเที่ยววังน้ำเขียว
หมดแล้วเหรอแม่
หมดแล้ว
นี่ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
วังวังน้ำเขียวรอพระอาทิตย์ขึ้น
เขาไปกันมั้งที่บ้านอะครอบครัวเขาไปกันมั้ง
สอง